สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งค่ะ ป้ามายางมึงน้ำแข็งค่ะ นี่ เป็นน้ำแข็งเบิด ลบสามเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ แต่ว่าแดดออกค่ะ แดดออกเด้อค่ะเด้อเห็นแดดอยู่ ก็เลยพามายางมื้อนี้ เป็นน้ำแข็งคือเก่าล่ะค่ะ น้ำแข็งน้ำแข็ง มึงเลยจ้ะมึงเลย เก็ดน้ำแข็งค่ะเป็นน้ำแข็ง มือผ้ามาเมืองหอยค่ะ หอยเป็นหิมะ หลายคักหลายเนี่ย โอ้ย นี่ เพิ่นเอาขึ้นมากองไว้ มึงเนี่ยพี่น้อง หลายคักเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆมึงเนี่ย หอยอีหยังสมาหน่วยใหญ่โตหน่วยพะโล้พะงานคักแต่ สิพามามึงลงมามึง หลายหลาย ผู้ใดเพิ่นกับ บ่เคยเห็นแล้วหน่วยใหญ่ปานนี้เนาะ
Hat da unten Haus, du fällst nur neu.
มึงพี่น้อง พูดไหม หอยจังไรจังมาเกิดหลายครับกันในมึงนะ โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องหนาวลบสามมือเนี่ย เต็มหนองอยู่ค่ะ เต็มหนองเลยค่ะเต็มหนองเลย เอามึงนี่ เพิ่นสิอยู่น้ำจังเสียมึงนะ เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้อง อืม นี่ไหม นี่ก็หอยเด้อค่ะ เอาให้มึง โอ้ยเป็นหวัดค่ะเป็นหวัด ทายผู้เดียวมากคนเดียวแล้วค่ะ ไปไงเราลงมาได้ป๊าดเป็นงิมเป็นงิมอยู่พี่น้อง นี่ หลายคักหลายเนี่ย บอกหอยยังไงจะมาหลายคักแต่บ้างเนี่ย เฮ้ยเป็นเงาเป็นเงาอยู่คุณ นี่มีแต่บักหอยเด้พี่น้องนั่น หน่วยบักไง อี เป็นกีเป็นกีเป็นเงาเป็นเงาอยู่ มึงเนี่ย เป็นแสกเป็นแซงกันอยู่ หลายคักเนี่ยตัวหน่วยไง หน่วยบักหอยเด้พี่น้อง เพิ่นว่าท่านตายเด้อ เพิ่นมาเกิดจังไรกระดอกกระแด อันนี้ก็เป็นบักหอย มึง เต็มมีแต่บักหอยพี่น้องเอ๋ย บักหอยจังไหนมาหลายคักหลายแน่ ดี มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เออเออมึงนะ มึงนี่ บักหอยเต็มนี่ ป้ามึงบักหอยบักโดยเฉพาะเลยล่ะเนี่ย มันมืนน้ำแข็งนะค่ะ <laughs> มันเป็นน้ำแข็งวันนี้มันสิมืน ต้องระวังค่ะนี่ บักหอยกะคักเด้นี่ อีพุ่นน่ะเต็มหนองอยู่พี่น้อง อันก้อนกูรูกิลีไม่แต่บักหอยเด้พุ่นน่ะ หอยค่ะหอย หอยใหญ่หอยใหญ่ หลายคักหลายแน่ เออเออ มึงเนี่ย นี่หน่วยป๊าดอยู่ในขี้ตุดินไหมพี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไหลดิคนว่าท่านตายดิพี่น้อง เนี่ย เฮ้ยอันนี้เพิ่นว่าท่านใหญ่ค่ะน้อยน้อยอยู่ มึงนี่เพิ่นฝังอยู่ขี้ดิน ฝังอยู่ตมไหมพี่น้องมันเป็นตม หลายคักหลายแน่ โอ้ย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  หอยจังไหน เต็มหนองเลยเด้พี่น้องจ๋า เต็มหนองเลย ปุ่นอยู่เลิกๆก็หังไหลเป็นสั้นสังเหลืองสังหลางมีแต่บักหอยเด้น่ะ นี่กับเป็นบ้านเฮานี่ บ่เหลือเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นไต่ขึ้นเด้ค่ะหมู่นั่นเพิ่นสิเป็นเพิ่นไต่ขึ้นอะไรบ่ อันหมู่นี่นี่เพิ่นยังอยู่ในน้ำอยู่ค่ะ เอ้ยหลายคักหลายเนี่ย หลายอุบาทอุเวีย เมืองผู้ใดเพิ่นขนขึ้นมากองไว้ เพิ่นบ่ทันตายเด้อนี่เพิ่นเพิ่นผู้ใดบุ เดี๋ยวสิได้เอาลงหนองให้เพิ่นอยู่ คน เพิ่นว่าเมืองอ่ะแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย สิแม่นเอาขึ้นมาเมืองเนาะค่ะเนาะ บ่ทันตายเด้ออย่าบ่แม่นเว้าเล่นดิ หอยเป็นๆคักๆดินี่ นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หอยจังไดจะมาหน่วยใหญ่คักแท้ ฮืออือ สะอ่อน นั่นเพิ่นว่าท่านนั่น น่ะเพิ่น นี่ฮะมึง เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ากินได้บ่กินได้นี่บ่รู้จักค่ะเพราะว่า มันหลายโพดบ่มีผู้กิน นี่ คักแน่คักแน่ ปาด จองอีสานฝรั่งพามาเมืองบักหอยใหญ่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ